ตาผ่านตาแรกกูดูมั่วๆอยู่นะแต่แต่แม่ง
ไอ้ข้างบนเป็นลาวา
คนก็ไปทีละคน
ทีละคนอะไรล่ะ
ลงหลุม
ต้องใครเร็วใครได้เว้ย
เอาไปเลย
ลงหลุมต้องลงหลุม
ที่ลงมันลงยากจัง
อ๋อใช่
ไม่ยากไม่ยากคนละซี่คนละซี่คนละซี่กูซี่ดีแล้วกัน
มันไม่ลง
ไอ้พี่
โดน
มีคนบอก
กูซี่สองกูซี่สองกูซี่สองนะเฮ้ยไอ้เจไอเจมันโลภไอเจมันโลภ
ไอ้คิไอ้คิดว่าหลุมปลอมไหมตรง
เฮ้ยใครมันดันวะ
ไม่ปลอมไม่ปลอมเจมส์เช็คแล้ว
จะสาม
อยู่กันกี่คนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอามันลงหลุมเดียวกันได้
อย่าโลภ
ใครใครใครไปไวมึงก็เลือกหลุมแรกๆด้วยไอ้เหี้ย คนไปไวไปเลือกหลุมหลังดิเออเออกูรอนอกดีกว่า โอ้เกือบ
เกือบแล้ว
เกือบ
ที่มันลงโคตรยาก
ไปไป ไป
แล้วไกลด้วยไอ้เหี้ย
เราไม่โลภเราไม่โลภ เราไม่โลภ
ไม่โลภไม่โลภอย่าโลภอย่าโลภ
เอ้า
ใครกระโดด
กระโดด
กระโดดโดนเป็นไงวะเนี่ยเป็นเงี้ยจะ เฮ้ยเฮ้ย
กูเดี๋ยวจะเชื่อ
ดาวเพบัตเตอร์อ๋อดาว
เฮ้ยแล้วดูมันโอ้ลงหลุมก็หมด
มันดูทรงเป็นด่านที่มันไม่ได้ยากนะเว้ยแต่มันก็ยากอ่ะ
มันยากกว่า
ดูทรง
ง่ายกว่า
โน้ถ้าไปแบบทีละคนค่อยๆหนึ่งเลย
เอ้ากูกัน
เอา
โอ้ย ไม่มีวันผ่านหรอก เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
โดดโดดโดด
โดดเท่าไหร่ ไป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 ตรงนี้แล้วกันดูตรงนี้แล้วกัน
ลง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 
โอ้โหเรียบร้อย
ทะเลาะอะไรกันตัวดูแล้วสองคนนั้นได้
คุณไม่ยอมลงอ่ะมันดันกูทำไมวะ
เฮ้ยแล้วใครมันเหยียบเราลงวะ
เรียบร้อย
ไม่คือจริงๆมันไม่ต้องโดดนะอาจจะไม่รู้กันแบบมันเดินตรงๆมันก็ไม่ลง
ใช่มันเดิน
อยู่พุซัน
เราเราก็แค่กด
มึงเอาก่อนก่อนเลย
ลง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 
คุณดันชอบดัน
กูว่านะความโลภมากมันทำให้ลาภหายไปเพื่อน
จริง
เราเป็นคนโลภมากเพื่อน อย่างไออย่างเช่นไอ้ดำเมื่อกี้ไอ้ดำเมื่อกี้ใครวะ
กูจะลงอยู่แล้วมันลงยากที่หายเลย
เออสวยมากสวยมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใครเหยียบหัวว่าใหญ่รู้นะ
ห้าหกอันค่อยค่อยลงอ่ะ
เฮ้ยบูมเราเราเราบูมบูมช่วยบูม
ไอ้ตี
ข้างหลังก็
เจโคตรโลภอ่ะ
เดี๋ยวคนอยู่กูกูอยู่หน้าบูมไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เราอยู่ข้างหลัง
อ๋อมาช้ายังสร้างเรื่องอีกที
คือในจอเราอยู่ข้างหน้าจี
ในจอเราบุ อ๋อต้องใส่เกมนี้มันมัน sabotage เว้ยเกมเนี้ย
เราไม่ควรเดินติดกันเว้ยเราควรเดินทีละ
กูอยู่หน้าบูมไว้ในจอกูอะ
นี่ไงไม่ไม่ไม่ควรเดินติดกันนะตัวติดกันอยู่สามสี่คน
ตัวติดกันแล้วมันแยกออกจากอุ้ย
ชิวชิวชิว
ภาพที่สวย
อยู่เว้ยชิวเว้ยเอาได้แหละ
ห้านับห้านับห้าแล้วลงหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ลง
ชิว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 
แต่ว่าคนสุดท้ายอาจจะโดนดึงแมปแล้วก็ตาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตอบเฮ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
พอแล้วเราถึงแล้วเราถึงแล้วเราถึงแล้วแค่นั้นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
รอดูกูรอดู
ลง
ได้เสียวอยู่ได้เสียวอยู่
ภาพมันดึง
ไอ้เจมไม่กระโดดแล้วโดดไอ้เจมไอ้
โอ้โห
ชัดเลย
กูว่าแล้ว กูว่า
เรียบร้อย
มันโดนได้ไงวะเจ๊ว่าเมื่อกี้
ก็มึงกระโดดไปหา
ไม่ได้โดนตรงๆเลย
เจมมันมีจมูกอ่ะเจม
อ๋อตัวที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะอย่าละลงได้
เรียบร้อย
มันโคตรมันโคตร
หน้าหน้าติดกันตรงนั้นอ่ะกูตายเออแน่นอน
หมดจะลงได้ก็ลง
กันอ่ะคือเรียบร้อย
คือแค่เห็นติดติดกันกูรู้อนาคตละนั่นน่ะติดกันตรงนั้นอ่ะเออ
ถ้าเดินตัวซ้อนคือเรียบร้อย
ยากจัง
ลงดีกว่า
ที่หนึ่งแบบไม่โลภ
เออสวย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 เฮ้ยได้เยอะอยู่บูมมันห้าวิอ่ะ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันได้หกอัน
เจ็ดอันได้เจ็ดอันได้
เจ็ดอันประมาณนั้นประมาณหกเจ็ดอัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แปดอันได้แปดอันได้
เกือบ
แปดอันนี่เราโลภ
เริ่มโลภเริ่มโลภ
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยแล้วติดกันสองคนติดกันสองคน
เฮ้ยถามจริง
อุ้ย
โอเคดาบจริงได้ว่ะได้ไงวะ
ได้
ได้ผ่านผ่านดิผ่านดิผ่าน
แคมโอ้ยเอาแฮมบอกแฮมบอกไม่โลภแฮมบอกไม่โลภ
ยังไม่โลภยังไม่โลภกระโดดทีนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทีนี้ถึง
เอาเว้ยเอาเว้ย
ที
อ๋อชิวจัด